มาครับทุกท่าน เราก็มาต่อเลยนะฮะกับคืนที่3เหมือนกันนะฮะในเกม Five Nights at Freddy's 2 นะฮะ วู้คืนที่3แล้วเว้ย ก็ตามที่ผมได้เกริ่นไปนะฮะว่าผมจะเล่นแค่5คืนเท่านั้นนะฮะ แหมโอเคทุกอย่างยังโอเคอยู่ <laughs> ผมว่าคืนนี้ผมอาจจะทำแบบชนะรอบเดียวแบบไม่แพ้เลยคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าสังเกตได้จากคืนที่2แล้วนะฮะผมคิดว่ามันจะแบบพอ soft ๆลงมาหน่อยแบบ <laughs> พอเรารู้เทคนิคเอาไปว่า <laughs> ผมก็ยังไม่ยังไงอ่ะยังไม่เกินแบบรู้เทคนิคแบบมากพอนะฮะก็ยังตายอยู่ มารอบนี้มาดูนะฮะว่าผมจะชนะได้ภายใน2รอบหรือ1รอบนะฮะ
To keep the toddlers entertained.
โอเคยังได้อยู่
Kids these days just can't keep their hands to themselves.
ฟ็อกซี่มาแล้วนะฮะ
Literally had
เฮ้ยคืนนี้ฟ็อกซี่มาไวเว้ย ขยันนะตัวเธอ
they just stopped trying and left them
นายจะขยันไปไหนเนี่ยเพื่อน
back together attraction.
โอเคนะครับผมก็จะหมุน music box กันต่อไปนะฮะ
Employees refer to them as mangled.
โอเคได้อยู่นะผมว่า ผมยังดันทุรังได้อยู่
Rumors you might have
แต่ว่ามันมาไวอ่ะมาไวจริงคืนนี้
stories come and go.
คือแบบคืนที่แล้วนี้ฟ็อกซี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันมาสักประมาณตีหนึ่งนะฮะ
Whatever is going on out
แม่คืนนี้มันล่อมาเที่ยงคืนเลย ไม่อยากนึกถึงสภาพคืนที่4วะ ไม่ <laughs> ใช่แบบเปิดมาแล้วมาปุ๊บอันนี้ก็เกินไปนะ แม่
during the day has reported
นี่นะฮะ ผมไปดูฝรั่งมาเขาแบบเปิดไฟกระพริบกระพริบกระพริบเอาอะแล้วถ้าแบบไฟมันเปิดไม่ติดเขาให้เปิดกล้องนะฮะ นี่ไงพอเป็นงานอยู่แต่ประเด็นคือแบต <laughs> flashlight มันหมดไวอะสิ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะฮะที่ผมต้องแก้ไขนะครับ ต้องหาวิธีแบบประหยัดแบตให้ได้มากที่สุด แล้วเสียงบอลลูนบอยมันก็ใกล้อะสิ เด็กเปรตผมเกลียดมันมากเลยอะมันทำให้เราแบบสูญเสียพลังงานอย่าง <laughs> ไร้ประโยชน์ แหมคือแบบมันเข้ามารอบเดียวแบบยังไงอะ ไฟเรามันใช้ไม่ได้เลยอะไอ้ flashlight อะแล้วเราก็ไล่ฟ็อกซี่ไม่ได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นความเสียหายมันมา2ตัวพร้อมกันเลยมีตัวบอนนี่มาด้วย นี่มันอยากจะแดกเราให้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ฉันนับถือในความลงทุนของพวกนายนะเพื่อน ใส่หน้ากากรอเลย แหมไอ้พวกนี้ก็ลงทุนเกิน โอเคนะฮะโอเคมันไปละ เสียงแบบนี้รู้เลย เด็กเปรตมีตัวเดียว บอนนี่ไม่ใช่บอนนี่ <laughs> บอลลูนบอยนะฮะ แหมชื่อนี้ออกตัวบีนเกือบหมดเลย เสียงมันไฮวะโอ้โห มาแบบ <laughs> ความคมชัดระดับ Full HD แหมใกล้กว่านี้ 4K วะนะเจ้าน้องสาว รีบขันเลยนะฮะจังหวะนี้ เรารอไม่ได้ละอุ้ยมันเปิดไฟไม่ได้อ่ะ นี่แหละเสียว เสียวโดนหลอกนะฮะโอเคไปนะ ไปนะพี่เยี่ยม ไปสิ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ซะหน่อยบอนนี่นายอย่าคิดไปเองเราก็เป็นแค่ชายที่ใส่หน้ากากที่ผ่านทางมาเท่านั้น โอเคได้อยู่นะครับอุ้ย <laughs> แม่ Full HD นะนายเริ่มจะ Full HD นะเมื่อกี้ถือว่าเป็น 720p อู้หู 720p ยังชัดขนาดนี้อู้ 4K มาจังหวะนี้ <laughs> เมื่อกี้นะยัง 720p ไว้นะเพื่อนโอ้โหนี่มันขยับความ <laughs> resolution แบบ รวดเร็วนะฮะ อ๋อคือถ้าแบบเป็นแบบเจอตัวละครพวกแบบยังไงอ่ะแบบเฟรดดี้บันนี่อะไรแบบนี้คือเราต้องรีบใส่หน้ากากให้ไวใช่ไหม อ๋อ get ละ get ละ get ละพอได้อยู่พอได้อยู่ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปนะฮะพอได้อยู่พอได้อยู่ เนี่ยผมยังได้ยินเสียงเหมือนคานเข้ามาอยู่เรื่อยๆไปนะครับ ใส่ครับโอ้ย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 บอกเลยไม่ได้แดกนายบอนนี่ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกนะฮะ ไปแล้วผมว่าเราได้อยู่นะตรงเนี้ย ใช่ไหมโอเคได้อยู่นะครับที่3แล้วโอ้ชิวๆไป music box นะฮะหมุนต่อไป โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกดใส่ไม่ได้ ตายแน่ๆกู โอ้ตาย เอ้ามีมินิเกมด้วยนะครับ รู้สึกเหมือนเราจะได้เป็นพี่หมีนะโอ้โหเสียง พับเพชร ตามพับเพชรแล้วกัน เสียงแบบนี้นายกินข้าวเพิ่งเสร็จใช่ไหมเพื่อน เสียงเลยไม่ใช่เรื่องตลกนะเพื่อน ไปไหนอะพระเพชร พระเพชรไปไหนอะ <laughs> มันไปไหนนะฮะ โหเสียงนี่แบบคือแสบประสาทมากนะแบบเอาแบบตรงๆเลยผมว่ามันแสบประสาทผมมากเลยอะ ว่าแต่มันจะไปไหนอะ ฮัลโหลเพื่อนรอเราหน่อยได้ไหมอะเรารู้ว่านายตัวสูงก็วิ่งไว เนี่ยมันพาเรากลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย ไม่ทำอะไรอะ เดินตามเรื่อยๆเหรอ มีกล่องของขวัญนะครับแล้วก็เหมือนด้านล่างเป็นอะไรอะตัวขาวๆ ศพเหรอ อะไรอะ เอ้ย อะไรอะ ไม่เข้าใจ <laughs> ผมไม่เข้าใจ โอเคกดไปคืนที่3ด้วยความรวดเร็วนะฮะคืนนี้เรามีประสบการณ์ด้วยนะฮะ ว่า ฉันไม่กลัวพวกนายแล้วเพื่อน ฉันชินแล้ว <laughs> ปากบอกชินแต่เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย แหมคนเรามันตกใจกันได้นะครับมันลืมตัวกันได้นะฮะ โอเคทุกอย่างยังโอเคนะฮะ ใช้ได้อยู่นะ เที่ยงคืนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เอาไปว่าสำหรับคืนนี้ ผมว่าจะตัดแล้วนะเปลี่ยนใจไม่ตัดแล้วนะกัน <laughs> ใส่หมวกแป๊บนึง เปลี่ยนใจไม่ตัดแล้วนะฮะ รู้สึกว่าพวกมันน่าจะมากันแบบไม่ขาดสายนะฮะ แหมเที่ยงคืนคือแบบฟ็อกซี่มาเลยอันนี้มันก็เกินไปนะผมว่า แหม ใส่หน้ากาก พอได้อยู่พอได้อยู่ <laughs> ว่าไงฟ็อกซี่ได้ข่าวว่าคืนแรกในตะกุยตะกายอัดหน้าเรานี่เพื่อน ไม่ใช่คืนแรกสิคืนที่2ในคลิปแรก คืนนี้ฉันจะไม่พลาดให้นายหรอกเพื่อน รีบหมุน music box กันเลยฮะ <laughs> เสียว โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่ทำเป็นเล่นไป บอนนี่มันมาไวมาก คืนที่แล้วมันจะมาแบบเป็นเซต combo กับฟ็อกซี่ไม่ใช่เหรอทำไมคืนนี้มันมาเดี่ยวๆวะเนี่ย โอเคมันไปวะนะฮะ เฮ้ยเธอไม่อยู่ฉันโล่งใจ โอเค โอ้โหฟ็อกซี่ คือแบบจะมาแบบไม่ขาดสายเลยใช่ไหมเนี่ยคือมันจะแบบ <laughs> เราเผลอเมื่อไหร่มันจะมาเรื่อยๆเลยไอ้พวกนี้ แม่เลี้ยงเสียเข้าซุก <laughs> ว่าแต่เราเลี้ยงมันตอนไหนวะ แม่มันเป็นแค่มุกนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมาก ได้อยู่ได้อยู่ ใส่หน้ากากกันต่อไปนะครับแบบยาวๆ โอเคได้อยู่ flashlight ผมใช้เปลืองมากเลยนะครับตอนนี้เหลือ3ขีดแล้ว โคตรเปลืองเอ้ย ฉันได้ยินเสียงแกนะเพื่อน อย่านะอย่านะอุ้ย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 ว่าละว่าละไอ้บอนนี่ มันต้องรีบกดให้ทันน่ะ มันมาไวมาก ได้อยู่ โอเค ตี 2ไว้นะครับ ผมเชื่อว่าเรายังยื้อกันไปได้อีกน่าจะนานอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงบอนนี่ไม่ใช่บอนนี่ <laughs> บอลวูดบอยนะฮะเสียงมันมาอีกแล้ว เยี่ยมไปเลยพี่ โอเค โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยนะฟ็อกซี่ ไปสิ ไม่ไปอ่ะหน้าด้านหน้าด้าน แม่ เวลายังไม่ตี 3อีกนะฮะ <laughs> นานอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ แม่คลิปนี้น่าจะเลย10 นาทีแน่นอนอ่ะ สุดๆให้14นาทีกันคลิปนี้ <laughs> ถ้าสมมติมันเกิน14นาทีผมจะตัดออกนะฮะ โอ้โหมันไม่ไปสักทีวะเอ้ยเอ้ยฉันได้ยินเสียงแกนะบอลลูนบอยแกมุดท่อแอร์จะมาหาฉันน่ะสิ แม่ จะมาขโมยถ่านกันเหรอฝันไปเหอะ เฮ้ยเสียงมันใกล้มากขึ้นผมจำได้ว่ารอบที่3มันจะ ยังไงอ่ะมันจะมาหาเรานะมันจะอยู่ตรงหน้าไอ้ตรงหน้าช่องแอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอนนี่ แปลว่าเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่บอลลูนบอยเหรอเป็นบอนนี่เนี่ยเหรอ นี่ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าได้ยินเสียงมันไปละได้เวลาปั่น music box ต่อนะฮะ โอ้โห กูรู้เลยว่ากูต้องรับมือกับอะไร <laughs> ฉันจะไม่แพ้แกอีกรอบหรอกนะชิก้า แม่แน่รอบเมื่อกี้ผมตกใจไง มา หมุนให้เต็มแล้วพร้อมรับมือกับชิก้านะฮะ โอ้มันไม่มา ต้องการอะไรจากสคเนี่ยมันไม่มานะฮะผมนึกว่าเราแบบพับกล้องแล้วมันจะมาโผล่ให้เราเลยนะมันไม่โผล่ ไอ้ว่าไอ้นี่ก็ไม่ไปนะฮะ มายังไม่มา โอเค หรือว่ามันเราต้องแบบใช้กล้องนานๆนะมันถึงจะมาหรือเปล่า เอ้าพูดถึงก็มาเลยนี่รอบนี้ฉันมือไวใจกล้านะเพื่อน ได้นะ โอเคไป2อย่างนี้ก็ดีสิ ตี 4แล้วนะฮะผมว่าคืนนี้เราน่า จะต้องผ่าน <laughs> น่าจะต้องผ่านต้องพูดน่าจะไว้ก่อนนะฮะไม่มั่นใจ <laughs> แหมเกมนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับทุกคน โอ้โหฟ็อกซี่ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะเพื่อน เราไม่ใช่คนไทยแต่เราก็พูดรู้เรื่องกันได้นะเพื่อนหมายถึงไอตัวละครในเกมนะแต่ผมมาคนไทยแท้ 100% ดูได้ทั้งแท่ง <laughs> นี่มันมุกอะไรเนี่ยไม่ผ่านไม่ผ่าน แหมผมไม่รู้นะว่าไอตัวในเกมมันประเทศอะไร <laughs> แต่อันที่แน่ๆเลยคือกู friendly นะเพื่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ friendly ก็ตาม <laughs> โอ้โหฟ็อกซี่ นายรักเราหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนมาบ่อยเหลือเกินนะ แม่ยงไปทั่วละจังหวะนี้ <laughs> แต่มันมาบ่อยจริงนะฟ็อกซี่เนี่ย คืนนี้มันมากี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ไม่ได้นับนะฮะ แต่ว่ามาบ่อยมาก บ่อยไปก็ไม่ดีนะเพื่อนฉันเป็นห่วงสุขภาพขาของนายนะเพื่อน แหม่เดินไปไปกลับๆได้บางปวดขานะเพื่อน <laughs> โอเคได้อยู่นะฮะ อุ้ย แม่มาไม่สู้ไม่เสียงเลยนะบอนนี่มันชื่อบอนนี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดจากภาคหนึ่งนะฮะ โอเคได้อยู่ หันซ้ายหันขวาไม่มีตัวไหนมานะ ตี 5สักทีเถอะผมขอร้อง <laughs> ตี 5ยังเอ่ย ตี 5แล้วกูก็เจอพี่หมีด้วย <laughs> ชัดระดับ 720p โอ้โหกลัวไม่เต็มตาเมื่อกี้ Full HD วะ มันไปแล้วนะฮะ แม่นึกว่าจะได้เห็นแบบ 4K แล้ว <laughs> ไม่น่าพูดเชื้อเชิญนะ ฟ็อกซี่ยังอยู่ในระดับ 144p นะฮะยังพอรับมือไหว โอเคไฟกูจะหมดแล้วมาดูกันนะฮะระหว่างไฟ กับเวลาอีก1 ชั่วโมงอันไหนมันจะไวกว่ากันนะฮะ เฮ้ย yes yes เย้ ฉันรักเสียงนี้มากที่สุดในโลกเลย <laughs> อะไรอ่ะโอ้กลับมาอีกแล้วนะฮะกลับมาไอ้หน้านี้อีกแล้ว รอบนี้เอาไงอ่ะรอบนี้มันไม่ใช่อ้าปากง้างกินเราเลยเหรอ <laughs> เอาไงดีฮะทุกคนซ้ายไว้ ขวาดีไป เริ่ม มองหน้ามาแล้วตาไม่มีด้วยนะอย่ามองหน้าเราได้ไหมเราบอกนายกี่ครั้งแล้วว่าถ้าไม่มีใจอย่ามองโอ้โห ตาในหายไปไหนเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้กูเฮ้ยเดี๋ยวพี่หมีเหรอหรือว่าโกลเด้นเฟดดี้ เดี๋ยวฉันจำไม่ได้เลยนะว่านายยืนอยู่ตรงนี้นะเพื่อน อิสมีฉันเอง โอเคครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคแล้วขอจากเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับคืนที่3ในคลิปที่3ของเรานะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปที่4คืนที่4คลิปต่อไปนะฮะโอเคไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย